ครับ วันนี้เนี่ยเรายังมีแถมท้ายอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นผู้สมัครสสในระบบเขตจากเขตที่สิบแปดคลองสามวา ท่านนี้เป็นอดีตรองโฆษกพรรคเพื่อไทย และก็เป็นนักสื่อสารมวลชนแล้วก็ยังเป็นอาจารย์สอนหนังสือและยังมีตำแหน่งอีกมากมายนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ ผู้อาสามารับใช้ในเขตสิบแปดจิรายุ ห่วงทรัพย์ครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับยังพอมีเวลาอย่าเพิ่งรีบกลับครับฟังรุ่นใหญ่แล้วฟังรุ่นเล็กบ้าง อาจจะหล่อไม่เท่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่หัวใจที่แดงแจ๋ขอรับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าอยู่สื่อสารมวลชนมาหลายท่านจำความได้ตั้งแต่ผมอยู่ไอทีวี พอมาอยู่ช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที พวกพี่เสื้อเหลืองเขาก็บุกไล่ทุบผมกับปนัดดาวงผู้ดีหนีแทบไม่ทันครับ ท่านพอจำได้นะครับ มีหลายพรรคครับช่วงนั้นโทรศัพท์มาบอกจิรายุมาอยู่พรรคพี่ ผมเลือกพรรคเพื่อไทยแบบไม่คิดมากครับท่านที่เคารพครับ เพราะรู้เช่นรู้เช่นเห็นชาติกับหลายพรรคการเมืองครับท่านที่เคารพครับเอาละไม่ว่ากันครับผมจะขอพูดเรื่องของนโยบายทางด้านการต่างประเทศครับ ท่านรู้จักรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยในปัจจุบันชื่ออะไรครับ อะไรสัตว์ๆนะครับ เขาชื่อกสิทธิ์ คุณกสิทธิ์พิลมเนี่ยโอ้โห ยังไม่ทันพูดเลยคนลาดกระบังมาไกลเนี่ย ร่มเกล้าลาดกระบังข้ามเขตมาแถวอิมพีเรียลลาดพร้าวให้กับดรสิงห์ทองขอบคุณครับพี่แว่นพี่ แดงได้อีกนะ ขอบคุณครับ ท่านที่เคารพครับท่านจำได้ไหมครับข้อหาก่อนที่ทักษิณจะโดนขับไล่ออกนอกประเทศและปฏิวัติครับคือข้อหาอะไรครับตัวเป็นไทยหัวใจเขมร โอ้โหเจ็บปวดครับ ผมไม่อยากจะบอกนะครับว่ารัฐบาลปัจจุบันนี้ท่านคิดแบบกบในกะลาหรือไม่ท่านคิดตามผมเรื่อยๆนี่ครับ รัฐบาลทักษิณให้เงินกู้กับกัมพูชาหลายพันล้านบาทครับ เหมือนกับรัฐบาลญี่ปุ่นพี่น้องที่เคารพครับให้เงินประเทศไทยทำถนนครับ หลายท่านเห็นธงชาติญี่ปุ่นติดตามถนนเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ ท่านเห็นใช่ไหมครับเข้ามาราดยางให้ท่านเนี่ยครับพอทำถนนเสร็จพี่น้องที่เคารพครับ ประชาชนคนไทยซื้ออะไรครับ ซื้อมอเตอร์ไซค์มีใครซื้อฮาร์เลย์เดวิสันบ้างไหมครับไม่มี มีใครซื้อรถเบนซ์บ้างไหมครับน้อย สุดท้ายปลายทางแล้วทุกท่านซื้อรถยนต์จากญี่ปุ่นมอเตอร์ไซค์จากญี่ปุ่นครับ พอทักษิณไปลงทุนให้กัมพูชาด่าทักษิณครับตัวเป็นไทยหัวใจเขมร ท่านคิดได้ดีนะครับท่านใดเคยไปที่จังหวัดสระแก้วครับท่านนั่งรถจากกรุงเทพมหานครไปที่สระแก้วนะครับที่อำเภออรัญญประเทศครับเราจะข้ามไปเขมรเราเจอบ่อนปอยเปตท่านนึกออกนะครับ จุดนั้นท่านที่เคารพครับวิ่งตรงไปเนี่ยนะครับจังหวัดศรีโสพลครับภาษาเขมรก็เรียกบันเตียนเบนเจย เลี้ยวขวาไปเจอพัตตะบองครับเลี้ยวซ้ายทะลุเข้าพนมเปญละเมียดผ่านไปทางเมืองไพลินครับแต่ถ้าจากศรีโสพลตรงเข้าไปนครวัดครับจังหวัดเสียมราช ท่านที่เคารพครับหลังจากรัฐบาลไทยรักไทยตอนนั้นเป็นรัฐบาลครับเขมรทำถนนครับหนทางดีครับฝรั่งมังค่ามาเที่ยวเมืองไทยเดินทางต่อไปที่นครวัดครับใช้เงินในประเทศไทยเสร็จไปที่นครวัดครับ หลังจากนั้นท่านที่เคารพครับรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อถนนหนทางดีครับ คนเขมรกินมาม่ากินไวๆซื้อสินค้า Make in Thailand ครับนี่คือข้อกล่าวหาครับ ที่เขาบอกว่ารัฐบาลทักษิณตัวเป็นไทยหัวใจเขมรครับพอทำถนนครับพี่น้องคนไทยขายของให้กับเขมรครับเราชนะดุลเขาอยู่ประมาณหมื่นล้านบาทเขมรซื้อของเรา หมื่นสองพัน ล้านบาทไทยซื้อของเขมรเป็นสินค้าการเกษตรครับประมาณ สองพัน ล้านบาทเราชนะดุลการค้าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทพี่น้องว่าดีไหมครับ สุดท้ายปลายทางครับมีคนที่ไปยึดสนามบินสุวรรณภูมิที่บอกว่าอาหารดีดนตรีเพราะครับบอกว่ารัฐมนตรีนายกของเขาเป็นไอ้กุ้ย เท่านั้นแหละครับยิงกันหูดับตับไหมครับ สุดท้ายปลายทางอะไรครับทุกวันนี้เขมรแบนสินค้าไทยครับ ท่านที่เคารพครับถ้าคิดแบบนโยบายแบบพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราคิดแบบกบนอกกะลาครับ ถ้าท่านคิดแบบกบในกะลาเนี่ยวนซ้ายเวียนขวาท่านก็อยู่ในกะลาครับ รัฐบาลปัจจุบันนี้คิดง่ายๆครับเอาง่ายๆ หลายท่านที่เคารพที่นั่งอยู่นี่ท่านซื้อน้ำมันพืชแพงครับผมเกิดตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่นะไม่เคยเลยนะครับที่จะไปเข้าคิวซื้อน้ำมันพืชครับ ผมถามว่ารัฐบาลชุดคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับถ้าท่านไม่โง่ท่านก็บ้องตื้นครับแต่ถ้าท่านไม่บ้องตื้นท่านก็แกล้งโง่ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับผมนั่งอยู่นี่ผมเห็นเนี่ยนะครับท่านที่เคารพนั่งอยู่นี่ประมาณห้าร้อยคนสมมุติว่าอยู่ห้าร้อยคนครับท่านกินน้ำมันพืชเนี่ยนะครับผมให้เลยปีละหนึ่งขวดแสดงว่ามีประมาณห้าร้อยขวด ผมเป็นรัฐบาลนะครับถ้าไทยรักไทยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลครับคิดง่ายๆครับท่านที่เคารพครับ ทำยังไงครับปีนี้รู้แล้วว่าประชาชนจะกินห้าร้อยขวดก็ผลิตเกินเล็กน้อยเอาสักห้าร้อยยี่สิบขวดเดี๋ยวเผื่อคนอยากจะกินกล้วยทอดกันเยอะ นี่วิธีคิดง่ายๆครับ หรือถ้าปีหน้าครับราหูอมจันทร์คนบอกว่าไม่อยากกินของทอดเยอะก็ผลิตลดลงครับแต่ว่าเก็บไว้ในคลังสินค้าง่ายๆครับ ถึงเวลาปีหน้าคนจะกินมากกินน้อยท่านที่เคารพครับเราก็บริหารจัดการได้ครับแต่รัฐบาลชุดที่ผ่านมาท่านเห็นใช่ไหมครับเข้าคิวซื้อน้ำมันพืชครับจนเหมือนกันหมดรวยเหมือนกันหมดเข้าคิวซื้อน้ำมันพืชท่านชอบไหมครับ ผมถึงบอกว่าตกลงแก้โง่หรือไม่รู้หรือไม่สนใจครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ พี่น้องที่เคารพครับปัญหาของพรรคเพื่อไทยมีอยู่ว่าทำไมพรรคเพื่อไทยทำทีไรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนรวยตั้งรัฐบาล คนจนตั้งรัฐบาลขออภัยครับคนรวยล้มรัฐบาลครับ นโยบายต่างๆที่ออกมาครับเขาเอาคนไทยท่านที่เคารพครับใส่เข้าไปในพีระมิดครับนี่คือพีระมิดนะครับอียิปต์ครับเอาพี่น้องคนไทยใส่เข้าไปในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับใส่เข้าไปครับและพี่น้องประชาชนครับและเขย่าครับ พอเขย่าปุ๊บคนจนกลางล่างมันไหลลงมาข้างล่างครับ คนรวยมันขึ้นไปอยู่ยอดข้างบนครับ พรรคเพื่อไทยก็เลยทำนโยบายออกมาระหว่างคนกลางล่างครับ เวลาทำทีไรแหมมันถูกใจเหลือเกินเพราะอะไรครับ ประชาชนบอกว่าเออนโยบายพรรคเพื่อไทยทำออกมาเนี่ยมันเห็นคุณค่าและมันทำได้จริงครับ นโยบายคนรวยเอาไว้ก่อน คนเขาขับเฟอร์รารี่ไม่ต้องไปลดภาษีให้เขาปล่อยเขาขับไป นโยบายต่างๆเหล่านี้มันมาตั้งแต่เกษตรกรชาวไร่ชาวนาครับ หลายท่านถามผมบอกว่านโยบายห้าร้อยบาทของผู้สูงอายุแหมไปปล่อยข่าวกันครับบอกว่าเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่พรรคเพื่อไทยจะยกเลิกทันทีท่านที่เคารพครับพรรคเพื่อไทยไม่ยกเลิกครับแต่แจกแบบมีเหตุผลไม่ใช่โปรยแบบโปรยทานครับท่านเคยไปงานบวชนะฮะโปรยทานไปปุ๊บปุ๊บแย่งกันหูดับตับไหมเลยใครแย่งได้ก็แย่งไปครับนโยบายเงินผู้สูงอายุห้าร้อยครับพรรคเพื่อไทยจะดูครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมนี้อายุหกสิบปีขึ้นไป ลูกหลานไม่ค่อยดูแล ห้าร้อยบาทไม่พอครับหายใจฟับเดียวก็หมดแล้ว อย่างนี้เนี่ยต้องได้เจ็ดร้อย แปดร้อยหรือพันหนึ่ง วิธีคิดที่ง่ายของพรรคเพื่อไทยคือศึกษาประชาชนก่อนแล้วจึงให้ไม่ใช่ทุกคนได้ห้าร้อยบทเจ๊ถือกระเป๋าหลุยส์วิกตองขับเบนซ์เอสห้าร้อยขับอยู่สาทรให้คนใช้ไปรับก็ได้ห้าร้อยอย่างนี้ไม่ได้ครับท่านที่เคารพครับ วิธีคิดง่ายๆก็คือทำอย่างไรประชาชนจะได้รับอานิสงส์นี้แบบเท่าเทียมกันครับ ปีสองปีที่ผ่านมาท่านจำได้ไหมครับเรื่องเช็คช่วยชาติ สองพัน บาทครับ ปรากฏว่ามีใครได้เช็คช่วยชาติยกมือเลยครับ ไม่ถึงครึ่งครับเต็มที่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีใจด้วยครับแต่คนที่ไม่ได้ยกมือนี่เขาไม่ได้ครับ แต่ท่านที่เคารพครับแจกเช็คช่วยชาติใครได้ครับ ห้างครับ ประชาชนคนอื่นไม่ได้ครับเมื่อแจกเช็คช่วยชาติแจกเงินออกไปนอกระบบเรื่อยๆครับกระทรวงการคลังเงินของประเทศลดลงลดลงลดลงครับทำยังไงต่อครับก็กู้ไหมครับท่านครับ หลายท่านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่บอกจิรายุไม่ต้องมาพูดเลย ยังไงก็แล้วแต่ฉันเลือกพรรครัฐบาล เพราะฉันไม่เห็นเดือดร้อนฉันเป็นผู้สูงอายุเช้ามาฉันกินกาแฟถ้วยเที่ยงฉันกินข้าวจานเดียวเย็นฉันกินเท่าหยิบมือใช้วันหนึ่งไม่เกินห้าสิบบาท ท่านที่เคารพครับ ปัญหาความเดือดร้อนเมื่อเงินงบประมาณของประเทศลดลงลดลงลดลงรัฐบาลกู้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 เช่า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 กู้กู้เนี่ยนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับเวลากู้เวลาเช่าท่านก็ต้องจ่ายเงินคืนจ่ายเงินคืนก็มีดอกเบี้ยครับมีเงินหมื่นบาทตรงนี้คิดเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะครับท่านจ่ายเงินคืนสักสี่พันล้านบาทเป็นดอกเบี้ยเป็นเงินต้น เหลือ หกพัน ล้านบาทครับนักเรียนจะเข้าโรงเรียนจะทำโรงเรียนเพิ่มขึ้นสักร้อยแห่งทำได้แค่หกสิบแห่งครับนี่คือวิธีคิดง่ายๆครับเพราะต้องเอาไปใช้หนี้ และนอกจากนี้ครับถนนหนทางหลายท่านผมไปลงพื้นที่ที่คลองสามวาบอกโอ้ยคุณจิรายุ ทำถนนให้หน่อยได้ไหมผมบอกท่านครับถ้าท่านย้อนความกลับไปตั้งแต่สมัยไทยรักไทยทักษิณนะครับ ท่านจะเห็นรถของเขตรถทางหลวงครับมาปะถนนให้แบบประชาชนไม่ต้องร้องขอครับเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับก็เพราะประเทศมันมีเงินเยอะเจ้าหน้าที่บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นไม่ต้องให้ประชาชนมาร้องโวยวายท่านทำได้เลย วันนี้ท่านไปบอกสิครับถนนในซอยผุพังเนี่ยนะครับเขาไม่ไปทำหรอกครับงบประมาณมันไม่มีแค่จะกินกันก็คอรมออนุมัติกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงตีสองตีสามก็หลายแสนล้านบาทแล้ว หมดเรียบร้อย ท่านที่เคารพครับ เรื่องที่น่าสนใจสามสิบบาทรักษาทุกโรคเมื่อกี้ท่านเปียพี่เปียพันเอกพิวันว่าไปแล้วผมเล่าสั้นๆนิดเดียวครับ เพื่อที่ให้ท่านจะได้เข้าใจ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับเราไม่มีสตางค์เราไปโรงพยาบาลเขาให้ไปอยู่ตึกอะไรครับอนาถา นอนเตียงนี่ตับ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 เลยนะครับเวลาคนเฝ้านอนไหนครับใต้เตียง นอนใต้เตียงเสร็จข้างๆร้องโอดโอยพลอยไอ้ลูกหลานที่เฝ้านี่จะตายด้วย เขาจึงต้องพัฒนาเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคครับ ถามว่าทำไมต้องเก็บสามสิบบาท จนเหรอฟรีไม่ได้เหรอไม่ยากหรอกครับสามสิบบาทไม่รวยหรอกครับ แต่ท่านที่เคารพครับท่านลองฟังผมให้ดีนะครับมีคนสองคนอยู่ในซอยอิมพีเรียลเนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปครับคนหนึ่งเป็นอบังขายถั่วครับเป็นคนอินเดีย ท่านเคยเห็นคนขายถั่วเป็นคนอเมริกันไหมครับ ไม่มีหรอกครับ คนต่างด้าวมาอยู่เมืองไทยครับนับประชากรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าประมาณหกล้านคนครับ มาจากเขมรเวียดนามลาวอินเดียปากีสถานพม่าครับ มีคนสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกันในซอยนี้ครับท่านที่เคารพครับ คนหนึ่งเป็นคนซอยนี้ครับอยู่เขตลาดพร้าว มอเตอร์ไซค์ล้มพร้อมกันครับ คนลาดพร้าวหัวเข่าถลอก ไปหาหมอครับแต่คนอินเดียปอดทะลุครับจะทิ่มปอดตายครับท่านว่าหมอรักษาใครครับหมอก็ต้องรักษาอินเดีย แล้วเอาเงินใครครับเงินคนลาดพร้าว ท่านรู้หรือเปล่าครับมันจึงเกิดกรณีสามสิบบาทรักษาทุกโรคครับ แล้วก็เพิ่มบัญชียาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับนี่คือวิธีการคิดง่ายๆครับการเพิ่มบัญชียาทำอะไรขึ้นครับ แต่ก่อนเรา ฟันครับทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำได้ครับสุดท้ายก่อนการปฏิวัติรัฐประหารท่านจำได้ไหมครับโรคหัวใจครับ เด็กผ่าตัดบอกสามสิบบาท แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าการเพิ่มบัญชียามมันต้องเพิ่มตามดัชนีเศรษฐกิจของประเทศครับถ้าเศรษฐกิจประเทศเงินไม่มีรัฐบาลบักโกกไส้แห้งถังแตกตูดขาดพี่น้องที่เคารพครับ อย่าได้หวังครับว่าจะอนุมัติงบไปให้ประชาชนครับ เพราะคิดไม่เป็นครับได้แต่จ่ายจ่ายจ่ายพี่ผู้หญิงท่านนี้มาบอกผมจิรายุมาหาเสียงลาดพร้าวใช่ไหมเอาตังค์มาสามร้อยก่อนฉันหิวข้าวผมบอกได้ครับพี่เดี๋ยวจัดให้ แต่ผมเอาเงินใครให้ครับเงินรัฐบาลก็เงินพวกพี่นี่แหละ ผมมาใหม่ครับท่านที่เคารพครับมาใหม่พร้อมกับกระเป๋าหนึ่งใบ ผมบอกท่านอยากได้สามร้อยใช่ไหมพรรคเพื่อไทยเอากระเป๋ามาให้ท่านท่านเปิดดูครับ ปรากฏว่าในกระเป๋าเป็นที่ถักโครเชต์ครับ เกิดอะไรขึ้นครับชุมชนทุกวันนี้สุภาพสตรีครับกลางวันสามีไปทำงานครับกลางวันเมื่อคืนดูเลยากลางวันนั่งเมาครับ เมาอู้แม่น่าตกจริงๆแล้วแต่ไม่แย่งผัวฉันอย่างนี้จะจัดการจัดหนักให้ ปากพูดครับแต่สมัยก่อนปากพูดท่านทำครับผมเอาไม้ถักโครเชต์พวกไหมพรมสีส้มแบบเสื้อผมนี่มาให้มีกระดาษแผ่นหนึ่งครับบอกว่าพี่ครับพี่เมาไปครับเลยามือพี่ถักไปครับ เอาไหมพรมสีส้มถักเป็นเสื้อสเวตเตอร์เด็กๆตัวเล็กๆครับและท่านเอามาขายที่อิมพีเรียลลาดพร้าวครับได้ตัวละพันห้าครับ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดโอท็อป นี่แหละครับพรรคเพื่อไทยไม่ใช่คนหิวปลาท่านเอาปลามาให้เขากินท่านไม่เคยเอาเบ็ดมาให้เขาเลย ท่านไม่เคยเอาเหยื่อที่ดีมาให้เขาท่านไม่เคยเอาข้อมูลที่บอกว่าไปตกปลาในคลองไหนมาให้แล้วประเทศมันจะอยู่อย่างไรครับ ถามตัวท่านเองนะครับสงกรานต์ที่ผ่านมาครับ มีคนที่ไม่ชอบพรรคเพื่อไทยต่อว่าต่อขานผมทำไมเลือกอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีฉันไม่เห็นเดือดร้อนเลยอายุหกสิบเจ็ดครับอยู่บ้านเฉยๆเกษียณราชการแล้วครับ ผมถามแม่ ไม่เดือดร้อนจริงๆเหรอไม่เห็นเดือดร้อนเลยฉันกินกาแฟถ้วยกลางวันฉันกินข้าวหน่อยเดี๋ยวกลางคืนฉันก็ดูละครตีสี่ฉันตื่นนั่งพนมมือแล้ว ไม่ว่ากันครับแล้วผมถามต่อท่านที่เคารพครับบอกว่าแม่ แล้วช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแม่เป็นยังไงบ้าง ลูกกลับบ้านบ้างไหม ลูกในเขตผมมันไกลนะครับติดกับลำลูกกานู่นเขาบอกลูกมาทำงานอยู่ประตูน้ำเออแต่ก่อนเดือนมันกลับสี่ครั้งมันมาศุกร์เสาร์วันอาทิตย์มันกลับบ้านเออมันกลับบ้านเข้าไปในเมือง ปรากฏว่าผมถามอ่ะแล้วช่วงนี้ล่ะมันไม่ค่อยมาเลยมันใช้โทรศัพท์อ่ะทำไมมันบอกน้ำมันแพงขับรถไกลอ่ะแม่เป็นยังไง เออไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็กลับก็โทรศัพท์คุยกับฉันได้เลี่ยงบาลีไปครับ จนกระทั่งผมถามแล้วเศรษฐกิจที่แม่บอกว่ามันดีหรือไม่ดีแม่รู้สึกได้ไหม ไม่รู้สึกอะไรนี่แกอย่ามาพูดเลยฉันไม่ชอบทักษิณ ผมบอกแม่ครับเอาหินที่ผมไว้เนี่ยนะครับแล้วแม่เฟี้ยงไปไกลๆอย่าเฟี้ยงใส่หัวผมนะครับในนั้นคือทักษิณครับเอาทักษิณเฟี้ยงลงคลองไปพร้อมกับอภิสิทธิ์ทั้งคู่แล้วเอานโยบายวางเรียงกันครับ ท่านจะรู้ว่าใครทำจริงหรือว่าใครดีแต่พูดสุดท้ายผมถามแม่ครับสงกรานต์ที่ผ่านมาลูกมาบ้านไหม มา มายังไงมันก็ซื้อผลไม้มาฝากผมถามหลานหลานเข้ามาด้วยกันทั้งคู่ น้องพี่สาว มาเนี่ยเอาอะไรมาฝากเงาะสามโลสามโลร้อยแต่ก่อนละโอ้โหมาเป็นกระเช้าเลย ก่อนกลับท่านที่เคารพครับ ไอ้หลานบอกว่าไงรู้ไหมครับพี่รู้ไหมเนี่ยก่อนกลับนะพี่สาวยืมตังค์แม่ห้าพันด้วย ของจริงครับ ผมบอกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบพรรคเพื่อไทยไม่เป็นไรครับ ท่านกำลังจะสร้างบ้านหนึ่งหลังคิดง่ายๆครับหลังแรกครับพี่ผู้หญิงท่านนี้บอกเฮ้ยฉันจะสร้างบ้านหลังหนึ่ง อยู่ดีๆที่เดินเล่นๆแล้วเอาโฟร์แมนมาทำเลยเหรอครับต้องถามคนครับถามเพื่อนครับเอ๊ะไอ้สมชายนี่มันทำบ้านดีไหมถ้าทำบ้านแล้วมันปลูกขึ้นมาฉันจะอยู่เย็นเป็นสุขไหมก็จ้างสมชายทำครับสมชายทำบ้านดีครับจับเสียมตรงใส่วงกบเยี่ยมนะครับก็ทำบ้านหลังนี้ขึ้นมาอย่างมีความสุขครับ ถึงเวลาลูกสาวเรียนในเมืองเล่นทวิตเตอร์ไฮไฟเฟซบุ๊กบอกแม่หนูอยากจะสร้างบ้านมั่งหนูแต่งงานใหม่ นะแต่งงานครั้งนี้ช่วยทำบ้านหน่อยแม่ก็ต้องแนะนำครับเฮ้ยเอาไอ้สมชายเนี่ยมันทำบ้านเราดีลูก ลูกสาวบอกว่าไงรู้ไหมครับไม่เอาแม่หนูมาที่อิมพีเรียลเนี่ยเจอบริษัทรับสร้างบ้านข้างบนเจ้าของหล่อมาก ลูกสาวก็บอกว่าไงครับ เอาหนูจะให้คนหล่อทำก็พูดเพราะด้วยยังไงก็ให้เขาทำแม่เตือนแล้วเตือนเล่าเฝ้าแต่เตือนลูกไม่ฟังครับทำบ้านหลังที่สอง เริ่มจับเสียมทำเข็มบ้านก็เอียงโยเยครับ เปรียบเสมือนเดียวกันเนี่ยแหละครับ หลังแรกครับรัฐบาลไทยรักไทยทำไว้มันมีผลงานหลังที่สองรัฐบาลอภิสิทธิ์ทำไว้มันมีผลงานหรือไม่ประชาชนตอบแทนได้ครับแต่สุดท้ายปลายทางแล้วสามกรกฎาคมครับท่านที่เคารพครับท่านกำลังจะเลือก คนสร้างบ้านหลังใหม่วันที่สามกรกฎาคมครับถ้าท่านชอบพรรคเพื่อไทยก็กาเบอร์หนึ่งครับเพราะมันทำบ้านมีผลงานแล้วไม่ต้องคุยกันเยอะนโยบายที่เป็นความฝันครับทำได้หรือไม่ได้หรือไม่ทำทันทีหรือเพิ่งเริ่มทำ ท่านพิจารณาได้ แต่ถ้าท่านคิดว่าบ้านหลังใหม่อีกหลังหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะกาเนี่ยนะครับในวันที่สามเนี่ยท่านคิดว่ามันไหวท่านเลือกพรรคเพื่อไทยไปเลยครับ จริงๆมีนโยบายหลากหลายครับที่พรรคเพื่อไทยทำและประสบความสำเร็จนะครับผมจะขอใช้เวลาสั้นๆวันนี้ปราศัยมาทั้งหมดเจ็ดที่ครับชักเริ่มจะตึบๆแล้วสุดท้ายปลายทางนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เลือกพรรคเพื่อไทยหมายเลขหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากพรรคเพื่อไทยหมายเลขหนึ่งทุกพื้นที่ครับขอบพระคุณครับ